รวมคลิปการทำชั้นลอยใต้หลังคาเสร็จภายใน สอง นาทีนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กกล่องสามคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ ขึ้นไปทับตัวคานด้านบนนะครับผม ความสูงจากพื้นก็ สอง เมตรนะครับ ความสูงจากหลังคาลงมาก็ สอง เมตรนะครับผม ผมก็จะซอยเหล็กเหล็กหน้าสามนะครับ เว้นระยะห่าง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กกล่องสองคูณหนึ่งนะครับ นำมาใส่เป็นซอยนะครับ เป็นตารางนะครับ ตัวเหล็กสองคูณหนึ่งนะครับ ก็จะซอยห่าง หกสิบ เซนติเมตรนะครับ แผ่นที่ผมจะใส่ก็คือแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับ มันกว้างเมตรยี่สิบยาวสองเมตรสี่สิบนะครับ ต้องทำตารางให้มันได้นะครับผมก็คือผมเว้นไว้ สี่สิบ หกสิบ นะครับ มันก็จะลงตัวพอดีนะครับผม ครับ ก็ตีตารางให้เสร็จนะครับ ให้ทั่วด้านบนแบบนี้นะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พื้นด้านบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำบันไดนะครับ ก็จะใส่แม่บันไดก่อนนะครับ สองตัวนะครับ ก็นำมาหาฉากนะครับผม นะครับ แล้วก็ทำการขีดเส้นวัดระดับน้ำนะครับ เพื่อทำลูกบันไดนะครับ ก็ใส่ลูกบันไดเรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็เดินขึ้นเดินลงได้แบบสะดวกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ พอเสร็จแล้วผมก็จะทำราวกันตกนะครับ หรือราวบันไดนะครับผม นะครับ ก็ใส่ราวบันไดให้สวยงามนะเพิ่มลูกเล่นนะครับ ออกแบบเองทำเองนะครับผม ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ทำงานคนเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็ราวบันไดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาการทำอยู่ สี่ วันนะครับผมสำหรับการทำชั้นลอยตรงนี้นะครับผมนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเจียเก็บงานนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการทำชั้นลอยใต้หลังคานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ